พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางหน้าหีบศพสิบตำรวจตรีจิราวัฒน์มากสาขาผบ.หมู่กลุ่มงานช่างอากาศยานกองบินตำรวจสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สิบตำรวจตรีจิราวัฒน์เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตำรวจตกในขณะปฏิบัติภารกิจทดสอบการบินเพื่อฝึกกระโดดร่มในพื้นที่ทะเลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตรวมทั้งสิ้น หก นาย นับเป็นการสูญเสียกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญและอุทิศตนเพื่อประเทศชาติ ในโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานไปวางหน้าหีบศพเพื่อแสดงความไว้อาลัยและสดุดีแด่ผู้เสียชีวิต ซึ่งการได้รับพระราชทานพวงมาลาครั้งนี้ได้สร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวของสิบตำรวจตรีจิรวัฒน์มากสาขา ทั้งนี้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมศพโดยมีนายวิทยาจันเสนะ รองผู้ราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการครอบครัวญาติและเพื่อนตำรวจเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและอาลัย ขณะที่ผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานอัญเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์วางหน้าหีบศพสิบตำรวจตรีประวัติ พลหงสาช่างเครื่องที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกก่อนจะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพุธที่ สามสิบ เมษายนนี้ ขณะที่นางทัศน์พลหงสามารดาก็เปิดเผยว่า ไม่ค่อยได้เจอกับลูกชายนะครับส่วนใหญ่ติดต่อพูดคุยกันทางโทรศัพท์ โดยก่อนหน้านี้สองวันก็ได้โทรศัพท์คุยกันลูกชายบอกว่าจะไปกระโดดร่มที่หัวหินก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของลูกชายที่เป็นตำรวจเป็นช่างเครื่องที่ขึ้นเครื่องอยู่เป็นประจำไม่คิดว่าการคุยกันเมื่อสองวันก่อนจะเป็นการพูดคุยกันครั้งสุดท้าย การสูญเสียลูกชายแม้ว่าจะรู้สึกเสียใจ ก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็รู้สึกภาคภูมิใจในอาชีพตำรวจของลูกชาย สำหรับครอบครัวผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท และปูนบำเหน็จเลื่อนเงินเดือน สี่ ชั้นยศขึ้นเป็นร้อยตำรวจโทครับ
ค่ะที่จังหวัดลำปางก็มีการส่งร่างของพันตำรวจโทปานเทพมณิวชิรางกูลนักบินสบสามกองบินตำรวจที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปถึงสนามบินลำปางนะคะทางครอบครัวทางข้าราชการหน่วยงานต่างๆนำพระสงฆ์ไปรับศพถึงตรงบริเวณเครื่องบินผ่านแถวตำรวจกองเกียรติยศที่รอรับ แล้วจากนั้นมีการเคลื่อนศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านต้าตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ ส่วนพิธีพระราชทานเพลิงศพนั้นจะมีขึ้นในวันที่ สาม พฤษภาคมเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ